กลายเป็นประเด็นร้อนสำหรับเรื่องราวดราม่าในครอบครัวของพระเอกหนุ่มแน็กชาลีไตรรัตน์หลังจากที่สี่พี่สาวติ้งแต้งตูนแอนนี่ออกมาเปิดช่องของตัวเองในนามสี่ยันส์หรือสี่ป้า และไลฟ์สดขายของแต่กลับเจอกระแสวิจารณ์เดือดดาล พี่ตึงอันเบิร์ตพี่ชายคนโตของแน็กก็คอมเมนต์ปกป้องสี่พี่สาวที่เจอกระแสดราม่าทำให้โดนวิจารณ์ไปด้วยล่าสุด พี่ตึงก็ได้โพสต์ข้อความร่ายยาวเคลียร์ประเด็นดราม่าต่างๆ ผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว Albert Potts โดยมีเนื้อหาดังนี้ ทีแรกผมคิดว่าจะเงียบๆไปเลย เพราะไม่อยากดังจากดราม่าอะไรแบบนี้ แล้วพูดตรงพูดตรง ตอนนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันก็กระทบกับทุกคนนั่นแหละ แต่ที่คิดว่าควรจะพูด ก็เพราะมีบางคนพยายามพาดพิง หรือถามถึง เลยขอชี้แจงไว้ตรงจุดนี้ เท่าที่สามารถผมทำอะไร คือผมมีงานที่ผมทำอยู่ เป็นงานสุจริตครับ เป็นนักแปลต่อนักเขียน และอื่นๆ อีกมากมายที่เราทำได้ แม้จะไม่ได้เงินเยอะ แต่เราก็พยายามดูแลรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ทุกวันนี้ก็ยังทำงานหาเงินจ่ายค่าอยู่ค่ากิน ค่าอพาร์ตเมนต์มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้น ไม่ได้เป็นคนฟุ่มเฟือยครับ อยู่ตามอัตภาพ